มามาดูภายในตัวมีดกันครับ เหมือนเดิมครับปลดกระดุมที่ด้าม แล้วก็ดันออก ได้เป็นมีดเหน็บ นี่สวยงามไหมครับ มีดเหน็บสายลุย รูปทรงเป็นกึ่งเหน็บกึ่งกุลคา ด้านหลังตรงนี้ยกเหมือนโบวี่ เหมือนมาก แต่ว่ารูปทรงมันโค้งเหมือนอีเหน็บนะแล้วตีเลยเรียกว่าอีเหน็บ สวยงามครับ ความยาวของใบมีด อยู่ที่เก้านิ้วเต็มครับ เก้านิ้วเต็ม ส่วนที่กว้างที่สุดโอ้ จำไม่ได้ไม่ได้วัดนานเลยครับ ส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้ว สองจุดสี่ นิ้วนี่ไม่ได้แคบเลยนะครับเนี่ย ช่วงตรงคมมีดตรงเนี้ยที่กว้างที่สุดอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วนะ แล้วส่วนที่เขาเรียกว่าเอวมีดตรงนี้นะครับ เอวมีดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นิ้วกำลังพอดีเลยครับ สันมีดหนา หก มิล ด้ามจับ เอ บี เอส รองด้วยแผ่นเบเกอไรต์หรือแผ่น spacer ด้านในสีส้มด้านในครับ สวยงามมากครับ เห็นไหมครับ